เป็นคำถามของคุณนีนะคะ แต่ก็ส่งไปในห้องแชทให้แล้วนะคะ เพราะว่าท่านถามมาหลายคำถามมากเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่า
เลยคะ
พี่น้อง <laughs> ก็เลยให้หมู่มิตรดีช่วยอะค่ะ ก็ให้ท่านเข้ามาในสายด่วนนะคะ แต่ท่านคงเข้าไม่สำเร็จนะคะ
อ๋อ
ก็เลยให้พี่น้องหมู่มิตรดีช่วยค่ะ เป็นคำถามนะคะของคุณนี คุณนีเป็นผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
อ๋อ มะเร็งมดลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ในช่องแชทนะคะ
อ๋อเดี๋ยวขอ
คุณ
ค่ะค่ะ
พี่กุ้งอ่านได้ในช่องแชทได้เลยค่ะพี่กุ้ง
ขออนุญาต ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นมะเร็งมดลูกและรังไข่ผ่าตัดชิ้นเนื้อออกแล้วค่ะ ให้คีโมครบแล้วค่ะ เพิ่งรู้จักแพทย์วิถีธรรมค่ะขอรบกวนถามเรื่องการปฏิบัติตัวนะคะ 1. การรักษาให้หายจากมะเร็ง และไม่เป็นซ้ำต้องรักษาด้วยยา9เม็ด หรือยาบางเม็ดที่ทำได้คะ 2. ถอนพิษคีโมและพิษต่างๆทั่วร่างกายวิธีไหนได้ผลเร็วมากที่สุดคะ 3. การดีท็อกซ์ลำไส้ต้องทำทุกวันหรือไม่คะ ชุดดีท็อกซ์ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งหรือไม่คะ 4. ถ่านปิ้งปลาทั่วไปสามารถนำมาใช้ได้หรือไม่คะ 5. ผักฤทธิ์เย็นย่านางใบเตยว่านกาบหอยผักบุ้งใบบัวบกและมีผักอะไรอีกคะที่มีในภาคกลาง 6. ผักฤทธิ์เย็นถ้านำมาทำกับข้าวผ่านความร้อนให้สุก ยังมีฤทธิ์เย็นไหมคะ 7. ต้องกินผักฤทธิ์เย็นหรือกินน้ำสมุนไพรปริมาณมากแค่ไหนต่อ มื้ออาหารและ ต้องกินนานแค่ไหนจะเห็นผลการรักษามะเร็ง 8. คนที่อยู่ระหว่างให้คีโม ยังไม่ครบคอร์ส สามารถทานปัสสาวะตัวเองได้ไหมคะ 9 ตอนนี้กินน้ำย่านางกับใบเตยผสมน้ำกินค่ะ และใช้ช้อนกัวซา แต่อาการร้อนจากคีโมและคันตามร่างกายยังคงมีอยู่ค่ะ แช่มือแช่เท้าด้วยปัสสาวะ 2-3 ครั้ง แต่ยังไม่ได้กินเพราะอยู่ระหว่างให้คีโม ไม่ทราบว่าจะกินได้หรือไม่คะ พี่น้องคะ ถ้าจำไม่ได้ เข้าไปในแชท ดีไหมคะน้องเอพี่จุกคะ คือคำถามเยอะแยะนะคะ มากแล้วก็ แล้วแต่ว่าพี่น้องท่านไหนที่จะสะดวกดีไหมคะ
คือ
และเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะหลากหลายอะค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เอได้จากการฟังพี่กุ้งอ่านคำถามให้ในช่องแชทนะคะ เอประมาณได้ข้อหนึ่งก็คือจริงๆถึงท่านจะเพิ่งรู้จักแพทย์วิถีธรรมนะคะ
ค่ะ
แต่ท่านน่าจะต้องดูละดูทาง YouTube หรืออะไรมาสักอย่างแหละค่ะ เพราะวิธีการที่ท่านถามมานะคะ ไม่ว่าจะถ่านปิ้งปลาผักลิดเย็น น้ำย่านางอะไรเงี้ยก็ว่าท่านพอมีความรู้บ้างแหละค่ะ แต่มันก็จะเหมือนเราอ่ะคิดถึงเราแรกๆที่เรามาเจอพวทสิคะ เราก็เป็นเจ้าหนูจำไม่อย่างนี้เหมือนกันนะคะ เราก็ทำมาประมาณนี้เหมือนกัน
อ่าฮะค่ะ
ฉะนั้น
แต่เรารู้สึกยินดีนะคะน้องเอที่พี่น้องเราให้ความสนใจค่ะ
เอ ใช่ค่ะ คราวนี้ถ้าอันนี้ลองปรึกษากัน3คน เอพี่จุกพี่กุ้ง แต่ว่าท่านอื่นก็ช่วยกันได้นะคะ เราตอบไปทีละข้อดีไหมคะ ข้อไหนที่มันหมดเวลาเราก็ เป็นวันถัดไป แต่ว่าเรามาช่วยกันตอบทีละข้อกันดีไหมคะ
ค่อย
ดีค่ะน้อง
หรือ
ค่ะค่ะ
เอมันจะได้ตรงประเด็นที่เขาต้องการทราบอะค่ะ
ดีค่ะดี
นะเราตอบไปทีละข้อนี้ทีนี้เราก็ถามข้อหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวใครจะตอบดีไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
<laughs>
ค่ะข้อที่1นะคะเดี๋ยวขออ่านเฉพาะข้อที่1นะคะ
งั้นก็ ค่ะ
การรักษาให้หายจากมะเร็งและไม่เป็นซ้ำต้องรักษาด้วยยา9เม็ดหรือยาบางเม็ดที่ทำได้ค่ะ การรักษาให้หายขาดจากมะเร็งค่ะมีพี่น้องท่านใดที่จะ ตอบดีคะ ยกมือได้เลยค่ะ มีพี่น้องเรายกมือแล้วค่ะน้องเอแม่กิ้งค่ะแม่กิ้ง ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะแม่กิ้งเดี๋ยวจะเปิดไมค์ให้นะคะ
ท่านใดจะตอบประเด็นนี้นะคะ โชว์มือ
ค่ะแม่กิ้ง
แม่กิ้งค่ะน้องกุ้ง
แม่กิ้งเปิดไมค์ได้เลยค่ะค่ะ จะหายไหมคะแม่กิ้ง จะหายด้วยเม็ดไหน
กราบพระอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมค่ะ นี่ก็ขอตอบในส่วนที่เป็นประสบการณ์ของลูกนะคะ คือ ตั้งแต่เป็นนักเรียนพยาบาลเรียนพยาบาลจนจะเกษียณน่ะ ก็ไม่เคยรู้ว่าวิธีการอื่นนอกจากวิธีทางแผนปัจจุบันรักษามะเร็งได้ และทีนี้พอลูกเป็นมะเร็ง พอเป็นมะเร็งแล้วก็ไปผ่าตัดจากระยะ2มะเร็งก็กระจายเข้าช่องท้องภายใน2 อาทิตย์เป็นระยะที่3ทีนี้เขาก็ผ่าตัดอยู่2 รอบ แล้วก็ทำเคโม6 ครั้ง พอครั้งที่6นี่หมอจะฉายแสงต่อเขาก็เลยสุดท้ายก็เลยเคยได้หนังสือที่แม่ซื้อให้เกี่ยวกับของแพทย์วิถีธรรมก็เลยเข้าค่ายที่ดอนตาลนะคะ ไป5 วัน ตัวเรานี่เป็นพยาบาลเราก็ นึกอยู่ในใจอยู่ว่าลูกจะหายไหม อาจารย์ก็พูดขึ้นว่า ถึงลูกตายก็ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ในใจนี่แหละก็ค่อยๆคลายทุกข์ออกมา แต่ทีนี้พอลูกเข้าค่าย5 วันแล้วเขากลับไปปฏิบัติตัวที่กรุงเทพต่อ ในช่วงแค่3 เดือนนะคะ มาตรวจซ้ำไม่พบเซลล์มะเร็งเลย แล้วก็ เขาก็ยังปฏิบัติตัวเดี๋ยวนี้มาก็ผ่านมา7 ปีแล้วยังใช้ยา9 เม็ดในการดูแลตัวเองอยู่ คือเนื้อสัตว์ เรื่องธรรมะเรื่องเนื้อสัตว์เรื่องทุกอย่างที่อาจารย์สอนนะคะ มันก็สามารถที่จะหายได้มันก็อยู่ที่เราว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ มีกำลังใจมีความมั่นคงแค่ไหนมีความศรัทธาแค่ไหน มันก็ ตอนนี้7 ปีมาแล้วแต่ท่านที่ทำมาแล้ว7 ปีกลับไปกินเนื้อสัตว์แม้อีกครั้งเดียวก็ยังสามารถที่จะเสียชีวิตจากมะเร็งได้เพราะว่ามันมะเร็ง จะสามารถกระจายได้เลยแม้แต่กินครั้งเดียวนะคะทำผ่านมาขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากหายนานก็ต้องทำนานๆค่ะ ขอแลกเปลี่ยนประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณป้ากิ้งค่ะ พี่จุกคะ การที่คำถามแรกที่เขาถามเราว่ารักษาให้หายจากมะเร็งและไม่เป็นซ้ำอะค่ะ จะใช้ยา9เม็ดหรือบางเม็ดที่ทำได้เอว่าเม็ดแรกที่ควรมาก่อนคือเม็ด8เลยค่ะ เม็ด8มาเลยนะคะไม่รู้พี่จุกคิดเหมือนเอไหมคะพี่จุก
ใช่ค่ะอันดับแรกก็อาจารย์บอกแล้วก็ตัวนี้คือยาที่มีฤทธิ์แรงใช่ไหมคะน้องเอเม็ด8ก็คือที่ออกฤทธิ์ 70% นะคะ ก็คือทำใจให้หายโรคเร็วใช่ไหมคะคือการวางใจไม่เครียดไม่กังวลค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ที่สำคัญค่ะน้องเอค่ะพี่จุกค่ะกุ้งว่านั่นก็คือให้ทำใจว่าหายก็ได้ไม่หายก็ได้ค่ะ นะคะแต่เรา เพียรทำนะคะใช้คำว่าเพียรทำยา9เม็ดไปเรื่อยๆนะคะหายก็ได้ไม่หายก็ได้ถ้าไม่หายนะคะเรามีพี่น้องที่จริงเรามีพี่น้องอยู่ท่านหนึ่งนะที่ท่านบอกว่าท่านดีใจที่ได้เป็นมะเร็งอะค่ะ นะคะถ้าหากว่า คุณ อะไรนะที่ถามมาเนี่ยนะคะเจ้าของคำถามนะคะ เปิดเข้าไปในเพจใน Facebook นะคะติดตามเพจของท่านได้เลยนะคะดีใจที่ได้เป็นมะเร็งนะคะแล้วจะพบกับคำตอบนี้ชัดเจนนะคะน้องเอที่ว่าค่ะ
ค่ะ
เราไปคำถามที่สองเลยไหมคะหรือว่าค่ะน้องเอมีอะไร
ใน เดี๋ยวสักค รู่ค่ะพี่กุ้งในคำถามนี้ค่ะคำถามว่าต้องใช้ยา9เม็ดหรือยาบางเม็ดที่ทำได้คือคำว่า
ค่ะ อืม
ทำได้คือถ้าท่านทำใจบางข้อไม่ได้ท่านก็ทำเท่าที่ท่านทำได้นะคะแต่ถ้าท่านทำทั้ง9เม็ดได้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่อาจารย์สอนเราใช่ไหมคะมันจะมีแบ่งเป็นยาเม็ดเลิศเม็ดหลักแล้วก็เม็ดเสริมน้ำหนักในแต่ละยาแต่ละเม็ดนะพี่กุ้งนะก็จะไล่เรียงลงไปอะค่ะซึ่งถ้าท่านรู้จัก3ยาเม็ดหลักเนี่ยเราก็จะไปตอบข้อ2กันได้เลยค่ะพี่กุ้ง
แล้วก็เม็ดเสริม ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่
ใช่ค่ะน้องเอในความคิดเห็นของพี่นะคะที่เราแบ่งเป็นสามประเภทก็คือเม็ดเลือดเม็ดหลักและเม็ดเสริม
ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งความคิดเห็นของพี่ก็คือ น่าจะต้องทำทั้งสามชนิดอะค่ะ แต่เราไม่ได้จำเป็นว่าในหนึ่งวันเราทำทั้ง9เม็ด
ใช่ค่ะ
ในหนึ่งวันเราไม่จำเป็นต้องทำทั้ง9เม็ดวันนี้เราทำเม็ดอะไรไปบ้างพรุ่งนี้เราทำเม็ดอื่นหรือทำตามที่สะดวกหรือทำตามที่เรา โอกาสอำนวยอะค่ะแต่ที่เม็ด8นี่เราต้องทำต้องใช้ตลอดเวลาเม็ด8เป็นหลักค่ะ และเม็ดอื่นเม็ดเสริมนี่เราก็ใช้ตามโอกาสอันนี้คือความคิดเห็นของพี่อะค่ะประมาณนี้ค่ะน้องเอ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะพี่จุกคะคือเม็ดเลือดอันดับหนึ่งตามด้วยเม็ดหลักของเรานะคะเรื่องอาหารและเรื่องการออกกำลังกายส่วนเรื่องการถอนพิษนะคะ ก็ตามด้วยเม็ดเสริมให้ทำเท่าที่สบายนะคะจริงๆนะน้องเอมันจะต่อเนื่องไปจนถึงข้อ3ด้วยนะคะเพราะข้อ3เนี่ยจะเป็นเม็ดเสริมเม็ดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการถอนพิษคีโมหรือพิษต่างๆทั่วร่างกายมีวิธีไหนที่เร็วและมากที่สุดแล้วข้อนี้จะต้องใช้ข้อว่าคิดว่าจะต้องใช้ข้อ8มาเป็นตัว
อืม
อะไรนะตัวควบคุมอะค่ะก็คืออย่าเร่งผลใช่ไหมคะน้องเอ ใช่ไหมคะทำเท่าที่สบายค่ะแต่อย่าเร่งผลนะคะเพราะการเร่งผลจะทำให้
ใช่ ใช่
เป็นตัวขัดขวางยาเม็ดอื่นๆเลยค่ะทำใจไร้ทุกข์ไว้ เราสะสมมะเร็งอยู่หลายปีนะคะพี่จุกแล้วอยู่ๆจะให้ 2-3 วันหายหรือจะไปเร่งผลนี่ไม่ได้นะคะ
อืม
เราเพียรทำไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ น้องกุ้งพี่จุกว่าข้อ2อะการถอนพิษเคโมอะค่ะ เราต้องใช้
ค่ะ
เทคนิคบททบทวนธรรมข้อที่27เลยอะค่ะน้องกุ้ง
อ๋อข้อ 27 การทำใจให้หายโรคเร็วใช่ไหมคะใช
เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วอะ ใช่ค่ะ ค่ะข้อ่ 2นี่ต้องใช้บทนี้เลยค่ะให้ไปพิจารณาบททบทวนธรรมของบทนี้นะคะคือเทคนิคที่ทำใจให้หายโรคเร็วอันนี้จะตอบคำถามข้อ2ได้ดีนะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ อื ม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นะคะส่วน
จะเพิ่มอะไรไหมคะน้องเอน้องกุ้ง หรือเราจะ
ค่ะ
ในความคิดของนะคะถอนพิษคีโมก็ส่วนหนึ่งนะคะพี่จุกเหมือนที่พี่จุกบอกแต่พิษใจอะค่ะพิษใจที่อยากหายเร็วๆอะค่ะ
ก็ ใช
โอ้ย่มันร้ายกว่าพิษคีโมอีกนะคะใช่ไหมที่เราเคยได้ยินนะคะว่าแม้ทุกข์ใจเพียงนิดเดียวอาการก็ทรุดได้อาจารย์เคยยกตัวอย่างว่ายังไงนะคะร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีใช่ไหมคะพอไปหาหมอหมอบอกว่าเราไม่สบายปุ๊บทุกข์ใจกำเริบพิษใจทะลุหัวใจแทงทีเดียวทะลุหัวใจป่วยหนักได้เลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่อนเปี้ยไปทันทีเลยน้องเอ
อย่าง ใช่ค่ะเหมือนที่พี่จุกบอกค่ะเม็ด 8เนี่ยกินทุกวันนะคะกิน3เวลาหลังอาหารก่อนอาหารกินได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เม็ดแปดนี่ต้องไม่ขาดนะคะต้องไม่ขาดก็คือยืนอยู่ตลอดเวลาให้มันอยู่ในกระแสจิตของเราตลอดเวลาค่ะ
ก่อนนอนด้วยค่ะน้องเอ
มันต้องกินต่อเนื่องสมมุตินะคะน้องกุ้งเหมือนกับยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ใช่
ที่ว่ายาฆ่าเชื้อแต่ละโดสมันจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ6ชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหมอจะสั่งทุก6 ชั่วโมงอันนี้ก็เหมื
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่จุกแล้วพิษ
เม็ดนี้เราก็ต้องใช้ตลอด
ค่ะ พิษใจ ค่ะ พิษใจนี้อีกอย่างหนึ่งพิษใจนี้อาจจะไม่ใช่ทุก6ชั่วโมงด้วยนะคะน้องเอเนาะอาจจะทุก6วินาทีซะด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นยาเม็ด8เมื่อไหร่ที่พิษใจเกิดขึ้นนะคะ1วินาที2วินาทีที่เกิดขึ้นต้องใช้ยาเม็ดที่8ค่ะสำหรับยาเม็ดที่8อย่างไรในรายละเอียดลองต้องฟังอาจารย์เรื่อยๆนะคะแล้วจะได้ผลจริงๆค่ะและได้ผลดีกว่ายาเม็ดเสริมเม็ดอื่นๆอีกค่ะเม็ดเสริมอื่นก็ทำเท่าที่สบายนะคะ
ค่ะ
แสดงว่านี่เราตอบคำถาม1 2 3แล้วยังคะน้องเอ
เอว่าอย่างน้อยตอนนี้นะคะพี่เมย์ก็สามารถบอกท่านได้แล้วค่ะว่ายา9เม็ดนะคะเม็ด8เนี่ยก่อนอาหารหลังอาหารทุกมื้อเลยนะคะท่านกินกี่มื้อท่านอัดยาเม็ด8เหมือนที่พี่จุกบอกเลยค่ะฆ่าเชื้อค่ะเชื้อพิษร้ายนะคะฆ่าไปก่อนซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าท่านพอวางใจลงได้อะข้ออื่นๆนะคะมันจะตามมาเองคราวนี้มาถึงข้อ3ชุด
ค่ะ
เติมอีกนิดนึงค่ะน้องเอ
ดีท็อก เชิญพี่จุกค่ะ
ขออนุญาตเติมอีกนิดนึงค่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เม็ด8นะคะเราไปทำเม็ดอื่นๆนะคะ มันก็จะไม่ได้ผลมันจะไปปิดกั้นหมดทำให้ยาเม็ดอื่นๆไม่ออกฤทธิ์นะคะ แทนที่จะได้ผล 30% ใช่แทนที่จะได้ผลว่ายาเม็ดเสริม 30% นี่เท่ากับมันไปบล็อกฤทธิ์ได้เลยค่ะมันจะกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ผลขึ้นมาทันทีนะคะ
มันบล็อกหมดเลย ค่ะ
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 งั้นต่อข้อที่3 ค่ะ
ค่ะคำถามพี่จุกคะคำถามชุดคือ การดีท็อกลำไส้ต้องทำทุกวันหรือไม่คะชุดดีท็อกต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งหรือเปล่าหรือไม่ค่ะ โอ้คำถามนี้เมื่อกี้อาชาติพุทธตอบนะคะ ของท่าน5 ปีแล้ว คือของกุ้งนี่ก็คือขออนุญาตนะคะ พี่จุกคะเป็นปีเหมือนกันค่ะ ของอาชาติพุทธแน่กว่าอีก นะคะ พี่จุกมีอะไรจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดดีท็อก
สำหรับ สำหรับของพี่อะค่ะน้อง ของพี่อะสำหรับชุดดีท็อกอะพี่จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ สาย มันสกปรกอะค่ะ อย่างเช่นมันดำมันล้างไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยถึง จะเปลี่ยนนะคะสำหรับขวดนี่เราแทบจะไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสายถ้าเมื่อไหร่ที่ดูว่าสกปรกเป็นเชื้อราในถอกลำไส้ต้องทำทุกวันหรือไม่คะ อันเนี้ย จริงๆอ่ะเท่าที่รู้สึกสบายถ้าท่านทำแล้วรู้สึกสบาย ก็ทำไปตามนั้นตามฉันทะตามเวลาที่ท่านอยากทำ แต่ถ้าเป็นตัวพี่เองนะคะถ้าเป็นตัวพี่เองที่เป็นมะเร็งพี่จะทำทุกวันหรือไม่พี่จะทำเช้าเย็น เพราะว่าไม่ได้ถอนพิษธรรมดาเป็นถอนพิษจากคนที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ถอนพิษจากมีภาวะร้อนจากเคมีเพราะฉะนั้นอาจจะทำได้ถึงวันละ3
อืมอืม
ครั้งเสียด้วยซ้ำสำหรับความคิดของพี่นะคะถ้าเป็นตัวพี่พี่จะทำบ่อยๆเลย
ค่ะ
มันจะเอาพิษออกได้เยอะค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าระบายความร้อนทุกทางออกจากลำไส้ใหญ่อันนี้ค่ะสำหรับถ้าเป็นตัวพี่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะเขาจะเป็น ค่ะเขาเป็นช่องทางใหญ่นะคะพี่จุกใช่ไหมคะที่ระบายสามารถระบายพิษได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการระบายพิษเมื่อกี้เราสรุปได้เป็น2ประเด็นนะคะใช้ยาเม็ดข้อที่8นะคะระบายพิษทุกทางใจแต่พิษทางกายเราใช้วิธีการสวนล้างลำไส้นะคะเมื่อกี้พี่จุก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่านแนะนำว่าอาจจะ 2-3 ครั้งก็ได้นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยไม่ได้ออกเฉพาะเนื้ออุจจาระถึงแม้บางท่านค่ะพี่จุกเนาะบอกว่าไม่ได้เนื้อออกเนื้ออุจจาระแต่การที่เราสวนน้ำเข้าไปมันจะมีการแลกเปลี่ยนสารที่มีประโยชน์ระหว่างน้ำที่เราสวนและผนังลำไส้ของเรา และน้ำที่เราระบายออกมาก็คือเป็นน้ำที่มีพิษร้อนนะคะนะคือก็จะดึงค่วามร้อนออกมาด้วยนะคะถึงแม้จะไม่มีอย่างอื่นร่วมด้วยก็ตามนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
อืม
เคลียร์ไหมคะน้องเอคะพี่จุกคะข้อนี้คิดว่า
เดี๋ยว
ประเด็นครบแล้วเนาะ
ขอโอกาส เสริมเสริมอีกนิดนึงค่ะพี่กุ้งคือชอบเสริมค่ะ <laughs> ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ <laughs> ดีค่ะดี
ในการทำดีท็อกอ่ะจริงๆแล้วเอเคยเจอผู้เข้าค่ายอะค่ะพี่กุ้งพี่จุกที่สวนสองค่ะมีท่านหนึ่งอะค่ะเราก็แนะนำให้ท่านไปดีท็อกเพราะว่าท่านเป็นมะเร็งใช่ไหมคะปรากฏท่านใส่น้ำเข้าไป 1,200หรือไงไม่รู้อะค่ะแล้วมันไม่มีอะไรออกมาเลยอะค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
คำว่าไม่มีอะไรออกมาเลยแม้กระทั่งน้ำก็ไม่ออกมานะคะ
อืม
ไม่ออกมาคราวนี้ท่านก็ตกใจท่านก็มาบอกเอว่าไม่ทำแล้วมัน
ค่ะ
ไม่ได้มันไม่มีน้ำออกมาเราก็บอกว่าใจเย็นๆเพราะร่างกายท่านอ่ะมันร้อนเกินมากนะคะเพราะท่านเป็นมะเร็งคือน้ำอ่ะมันถูกดูดเข้าไปเพราะว่าร่างกายมันร้อนมันก็ดูดน้ำเข้าไปเพื่อระบายความร้อนใช่ไหมคะปรับสมดุลในร่างกายเอก็บอกไม่เป็นไรใจเย็นๆ
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สักพักไปทำอีกขวดหนึ่งก็ได้ท่านก็ถามว่าท้องจะแตกไหมคะท่านเป็นห่วงท้องจะแตกไหมเราก็บอกไม่แตกหรอกค่ะเพราะว่าเวลาบางทีเรากั้นมันจะกั้นได้มากกว่านั้นกล้ามเนื้อมันจะขยายพอท่านไปรอบสองค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ อ่าฮะ เออ อืม ค่ะ
ใส่ไปแค่500ค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
แป๊บหนึ่งมันก็
ค่ะค่ะ
ออกมาค่ะกุ้งเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ เออค่ะ อืมค่ะคือค่ะขออธิบายก็อธิบายได้เพิ่มเติมอย่างนี้นะคะน้องเอน้ำที่ใส่ไปอ่ะ ในร่างกายเราในร่างกายของท่านที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะมีภาวะร้อนเกินเมื่อใส่น้ำเข้าไปน้ำจะมีภาวะฤทธิ์เย็นค่ะน้องเอพอฤทธิ์เย็นเข้าไปปุ๊บร่างกายเขาจะมีสัญชาตญาณหรือจิตวิญญาณที่บอกว่าอ๋อไอตัวนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการแล้วเขาก็จะกอดน้ำนั้นไว้เลย นั่นแหละค่ะ1,200ถึงไม่ออกมานะคะแต่เมื่อตอนหลังเนี่ย เมื่อใส่น้ำเข้าไปเพิ่มเติมร่างกายบอกว่าฉันไม่เอาละตอนนี้ฉันมีเพียงพอแล้วเขาก็จะระบายพิษร้อนออกมานะคะนั่นแหละค่ะนี่คือเหตุผลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำไม่ออกมาก็ไม่ต้องตกใจนะคะค่ะ พี่จุกคะมีอะไรจะเพิ่มไหมคะหรือว่าเราจะไปข้อต่อไปดีคะ
ไปข้อ4เลยก็ได้ค่ะ ถ่านปิ้งปลาทั่วไปสามารถนำมาใช้ได้หรือไม่คะ
ข้อที่ 4นะคะ
อันนี้
ค่ะถ่านปิ้งปลาทั่วไป
เขาก็ ค่ะเขาถาม
ไม่ทราบว่าท่านจะเอามาทำอะไรนะคะท่านคือถ้าหากว่า
แบบ ใช่ค่ะ
ใช้แช่อาจจะเป็นแช่ผักหรือเปล่านี่ขออนุญาตเดานะคะหรือจะมา
เราก็ตอบแยกประเด็นไปเลยก็ได้ค่ะน้องกุ้ง ตอบแยกประเด็นไปเลยค่ะการที่ว่ามาถอนพิษกับการใช้ผักแล้วก็แทนที่จะเอาไปดื่มแล้วก็ตอบไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะการใช้ถ่านนะคะถ้าหากว่าเราจะมาใช้ดื่มถ่านปิ้งปลานี่กุ้งคิดว่า คือหนึ่งนะถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าถ่านไอ้ไม้ที่เขาเอามาเผาถ่านนั้นไม่ได้มาจากโรงงานที่ทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะพี่จุกเพราะบางครั้งนี่ก็จะใช้ถ่านที่มาจากทำโรงงานที่ทำเฟอร์นิเจอร์พวกถ่านพวกนี้จะมีการ อบน้ำยากันมอดเหล่านี้ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าถ่านนี้จะปลอดภัยที่จะมานำมา ใช้ทั้งแช่ผักหรือมาดื่มมาแช่น้ำดื่มได้หรือเปล่านะคะมาถอนพิษได้หรือเปล่าแต่ถ้าหากว่ามั่นใจว่าถ่านนั้นไม่ได้ผ่านกระบวนการอบแห้งยาฆ่ามอดเหล่านี้ค่ะหรือยากันอะไรนะกันเชื้อราเหล่านี้ค่ะก็จะปลอดภัยค่ะค่ะน้องเอมีอะไรจะเพิ่มเติมเรื่องถ่านไหมคะ
เอมีความสงสัยคล้ายๆพี่กุ้งกับพี่จุกอะค่ะว่าเขาจะเอาถ่านปิ้งปลามาทำอะไรแต่เอเข้าใจว่าท่านน่าจะเลิก
ใช่ค่ะ
ถ้าติดตามเรามาท่านน่าจะรู้ว่าควรจะเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะถ้าถามว่าถ่านปิ้งปลาทั่วไปเนี่ย
อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันก็มีหลายถ่านนะคะคือในความหมายของเอหมายความว่าคือเอเคยซื้อถ่านชนิดนึงค่ะเรียกว่าถ่านอัดค่ะปรากฏพอเอเอาไปแช่ในน้ำเพื่อที่ว่าจะใช้ล้างผักใช่ไหมคะเนื่องจากมันเป็นถ่านอัดค่ะมันก็ละลายออกมาในน้ำอะค่ะผักเอก็ดำดำไปเลยค่ะ
อือฮึ เละหมดเลย
<laughs> มันไม่ใช่ถ่านก้อนนะคะ ซึ่งตรงนี้
ค่ะ
ถ้าท่านได้ฟังคำถามหรือได้ฟังคำตอบหรือท่านอื่นๆนะคะเลือกถ่านที่มันเป็นไม้เป็นก้อนนะคะอย่าไปทำแบบเอนะคะที่ว่าซื้อมาแบบนั้นนะคะถ้าจะทำมาสำหรับการ ล้างผักเหมือนที่เราคาดเดากันนะคะ ก็น่าจะทำได้ค่ะแต่ถ้าจะเอามาแช่สำหรับ ทำน้ำด่างดื่มอะค่ะเพราะอย่างที่เอที่บ้านอะเอก็เอาถ่านไม้ไผ่ที่ซื้ออะค่ะใส่ลงไปใน cooler น้ำเลยค่ะแล้วเอก็ดื่มของเออย่างนั้นทั้งวันนั่นแหละค่ะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้หาถ่านเหมือนที่พี่กุ้งบอกนะถ่านที่ปลอดภัยว่าไม่ใช่มาจากโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องไม้เครื่องเรือนเก่าๆที่เขาทาสีทา
ค่ะ
shellac อะไรเงี้ยนะคะก็นั่นก็เป็นมุมของเอค่ะไม่รู้พี่จุกจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะน้องเอก็ เราก็มีทั้งสองอย่าง อย่างเช่นถ้าเอาไปล้างผักเนี่ยเราก็บอกว่าถ่านเราก็สามารถซื้อทั่วไปได้ที่จะเอามาล้างผัก อันนี้เราไม่ซีเรียส เพราะถ่านที่เขาขายทั่วไปในตลาดนะคะที่เป็นกิโล20-30แต่สำหรับที่จะเอามาทำเป็น ผงน้ำผงถ่านหรือน้ำสามพลังสีพลังที่เป็นผงอะค่ะที่จะดื่ม ถ้าสมมติว่าท่านหาไม่ได้ก็มีตลาดวิถีธรรมที่เราทำเป็นผงสำเร็จแล้ว ก็สามารถจะสั่งซื้อทางตลาดวิถีธรรมได้
อื ม
หรือถ้าท่านมีศักยภาพในการที่พึ่งตนนะคะน้องเอ
อืม
ที่พึ่งตนสามารถที่จะเผาเองได้
อืม
เราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านก็คือเผาไม่ต้องเยอะเอาแต่พอใช้แล้วเราก็ชัวร์เราก็มั่นใจว่าไม้ที่เรามาเผาอาจจะเป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นกะลามะพร้าวอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามาเผา ด้วยความร้อนที่ปกตินี่เลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ใช้วิธีพึ่งตนง่ายๆ ก็อาจจะเอามาตำ นะคะตำแล้วก็เอามาร่อนเอาผงของมันจะมาใช้หรือว่าจะใช้ถ่านที่เป็นก้อนเลยมาแช่ใน cooler น้ำเหมือนที่น้องเอว่าก็สำหรับดื่มก็ได้อันนั้นก็คือเรียบง่ายพึ่งตนตามศักยภาพที่เรามี แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้จริงๆหาไม่ได้จริงๆ เข้าไปใน ตลาดวิถีธรรมเลยค่ะ มีสั่งซื้อตามนี้นะคะสำหรับถ่านก็มี 2ชนิดที่เราจะใช้นะคะอันนั้นสำหรับทำผงพอกอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
หรือว่าแช่ถ่านแช่ผักได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะนะคะ